สุดท้ายแล้วพี่ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อโดนไปประมาณ 50,000 บาทเลยครับหมดตัวเลยเอาเงินครอบครัวมาด้วยนะจริงๆก็โดนรวมๆไปประมาณ 150,000 ตอนแรกพี่ก็แบบรู้สึกเสียใจแล้วใช่ปะพอผ่านไปอีกธุรกิจล้ม พอไม่มีเงินไปหมุนหมุนไม่ได้พี่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โลกเรามืดกว่าเดิมอีกเพราะเราอะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเราอะสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่เขาอะไม่ได้เป็นคนลงมือทำคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนเนี่ยก็โดนเลิกเพราะผมพูดแต่เรื่องแย่ๆคิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แม่ผมอะเหมือนมีอาการป่วยแต่พอไปตรวจร่างกายครับเจอมะเร็งระยะที่3แทนที่แม่เราที่จะได้เอาเงิน
ครับ
100,000 เนี่ยไปรักษาตัวเนี่ยแบบไม่ต้องกังวลใจกลับกลายเป็นว่าพอเขามีโรคตรงนี้มาแล้วเขาก็ต้องกังวลอีกว่าจะหมุนเงินทันไหมหรือเอาเงินเนี่ย เอามาจากไหนมารักษาตัวเองทุกครั้งที่พี่เทรดอะความต้องการอยู่อย่างเดียวเลยคือทุกไม้ต้องได้กำไรเพราะเราจะกำไรตรงนี้ไปใช้ในส่วนของการรักษาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันตรงกันข้ามกับที่เราคิดผลลัพธ์มันไม่ใช่
ครับ
1,000 เหรียญพอร์ตแตกเลยเข้ามาประมาณ2เดือนตอนนั้นพี่จำได้ว่าสิ่งที่ทำให้พี่ make full ที่สุดอะในเรื่องของการเทรดก็คือพี่สามารถทำ10เหรียญไปที่ 1,000 เหรียญได้
โอ้โฮ
เนี่ยแม่เอาตังค์เดี๋ยวเอาตังค์ซื้อยาเลยนะเนี่ยหามาให้ละตอนแรกแม่ผมไม่เชื่อผมก็เปิดตัวของพอร์ตแล้วก็ตัวบัญชีให้ดู
อืม ครับ
คือเขาบอกผมว่าแม่ขอบคุณมากเลยที่อยู่เคียงข้างตลอดแล้วก็พยายามจนมาถึงวันนี้ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเทรดเพื่อสู้ชีวิต ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง episode มากที่รุ่นพี่ของผมเนี่ยได้เข้ามารายการของผมนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นพี่ของผมคนนี้เนี่ยรู้จักมาประมาณ5ปีแล้วแล้วรุ่นพี่ผมคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของครอบครัวเลยที่เขาเนี่ยมีบททดสอบในชีวิตเข้ามาเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากในตอนนั้นทำให้เขาสูญเสียเงินจำนวนหลักแสนของครอบครัวไปผมอยากให้ทุกคนได้ลองโฟกัสเรื่องราวของพี่ผมคนนี้แบบจริงจังดูนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนอย่างแน่นอนเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรู้จักกับรุ่นพี่ผมคนนี้กันสวัสดีครับพี่ชิต้า
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ชิต้าแนะนำตัวแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ได้ครับผมชื่อจิต้านะครับทุกคนอายุ23ตอนนี้ก็เป็น full time trader อยู่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่พี่ชิต้าเข้ามาเทรดเนี่ยช่วงชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงล่ะครับ
ก็ช่วงนั้นผมก็เป็นนักศึกษาแล้วก็เรียนแบบปกติเลยแล้วก็มีการศึกษาเรื่องเทรดเนี่ยนิดหน่อยครับเพราะว่ามีความสนใจในด้านการลงทุนอยู่แล้วด้วย
อืมดีเลยแล้วอะไรมันเป็นจุดสำคัญทำให้พี่ก้าวเข้ามาในการลงทุนนะครับ
ส่วนตัวคือผมอยากจะเอาเงินเก็บที่ผมมีครับประมาณช่วงนั้นคือมีไม่เยอะหรอกประมาณ 2-3 หมื่น อยากเอาจะมาต่อยอดให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะคือ เป็นช่วงที่ผมกำลังเรียนอยู่แล้วแบบบางทีก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่ค่าหอค่ากินค่าใช้ทำงานอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมมองว่าผมไม่อยากจะรบกวนที่บ้านเยอะผมก็เลยแบบอยากจะลองหาสักทางหนึ่งที่เราอะพอจะทำได้ที่แบบว่าเราไม่ต้องไปเดินทางนู่นนี่นั่นเยอะแยะหรือไม่ต้องไปเข้างานนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่เป็นการทำงานไปกับหน้าคอมเพราะว่าผมอะเรียนสายวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็คือจะเน้นทำอยู่หน้าคอมอยู่แล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่าผมอะประหยัดเวลาก็เลยลองศึกษาในเรื่องของการเทรดตรงนี้ดูครับ
อืมดีเลยแล้วมันมีเหตุการณ์ไหนไหมครับในเรื่องราวในชีวิตเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไปต่อไม่ได้แล้ว
จริงๆก็มีเยอะเลยนะแต่ว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่มองเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ผลักที่สุดแหละคือต้องเล่าอย่างงี้ก่อนว่าช่วงนั้นน่ะตามที่บอกก็คือผมก็แบบศึกษากำลังศึกษาอยู่การเทรดเราก็แบบอะตอนนั้นสะสมมาเรื่อยๆแล้วได้เงินมาประมาณ3-4-5 หมื่นแล้วช่วงนั้นผมจำได้เลยว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเลยหรือจริงๆต้องบอกว่าอาจจะเป็นทั่วโลกก็คือเรื่องของ Scammer Call Center ตอนแรกพี่ก็คิดแหละว่าเฮ้ยเราก็เรียนสายคอมมาเราน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามุกเขามันจะมาในทางไหนแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อ
อืมตอนนั้นโดนไปประมาณเท่าไรล่ะครับ
โดนไปประมาณ50,000 บาทเลยครับหมดตัวเลย
แล้วตอนนั้นเนี่ยครอบครัวรู้ไหมครับ
ตอนนั้นครอบครัวยังไม่รู้แล้วก็พี่ก็แบบเอาเงินครอบครัวมาด้วยนะจริงๆก็โดนรวมๆไปประมาณ150,000
โอ้โฮ อ๋อก็คือสูญเสียเงินของครอบครัวทั้งหมดด้วยประมาณ150,000
ใช่ครับ
ในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยณสถานที่แห่งนั้นนะครับพี่ชีต้ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาตรงๆเลยคือช่วงนั้นคือรู้สึกผิดมากแล้วก็โกรธตัวเองมากเลยที่เราอะ ไปหลงเชื่ออะไรแบบนั้น ทั้งที่เราก็เห็นข่าวอยู่ทุกวันหรือว่าเราก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยคนนี้เขาโดนมุกแบบนี้นะ pattern เป็นอย่างงี้มุกมาแบบนี้ pattern เป็นอย่างงี้
อืม
ซึ่งเราก็มองแหละเฮ้ยทำไม คนเขาโดนกันง่ายกันพอมาโดนกับตัวเองเนี่ยมันทำให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งอะที่แบบ มีความกลัวเยอะ
อืม
แล้วก็มีความโลภ และที่สำคัญเลยคือไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยว่าเราอะไม่ได้เป็นคนทำผิดจริงนะแต่เรากลับเลือกที่จะยอมรับผิดในสิ่งที่เขาให้เรามา
อืม
จนทำให้ผมอะสูญเสียเยอะเลยทั้งเงินแล้วก็เกือบเอาตรงๆเลยไหมเกือบจะเสียความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
เกือบจะสูญเสียความสัมพันธ์ครอบครัวเลย
ใช่
โอ้โฮ แล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ชีต้ามีวิธีการจัดการตัวเองยังไงล่ะครับ
ในตอนนั้น ถ้า ย้อนกลับไปได้ก็จริงๆ พี่อะจัดการตัวเองไม่ได้เลยมันเป็นอารมณ์ให้แบบว่าพี่อยู่ เหมือนโลกมันไม่มีที่อยู่ให้สำหรับพี่แล้วอะตอนนั้นพี่คิดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า
อืม
<clears throat> เงินครอบครัวเราก็ไม่ใช่น้อยเสียเป็นแสน
อืม
แล้วกายรู้ไหมว่า ครอบครัวตรงเนี้ยสิ่งที่เสียไปอ่ะคือมันเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปค้ำในธุรกิจเขา พอผ่านไปปีหลังจากปีนั้นอ่ะ ตอนแรกพี่ก็แบบรู้สึกเสียใจแล้วใช่ปะพอผ่านไปอีกธุรกิจล้ม พอไม่มีเงินไปหมุนหมุนไม่ได้
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหโลกเรามืดกว่าเดิมอีกเพราะเราอ่ะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเราอ่ะสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่เขาอ่ะไม่ได้เป็นคนลงมือทำแต่มันเกิดจาก พี่ที่เอาเงินเข้าไปให้โดนหลอก
โอ้โฮ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบทำให้พี่เนี่ยสูญเสียความเป็นตัวตนแล้วก็สูญเสียความเชื่อมั่นจากครอบครัวแล้วอะไรมันทำให้พี่แบบก้าวข้ามในจุดจุดนั้นมาได้ครับ
ถามว่าอะไรที่ทำให้ผมก้าวข้ามได้ก็ ตอนนั้นต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนนั้นน่ะพี่ก็แบบแทบไม่ได้เจอใครเลยเพราะว่าเราเก็บตัวเราอยู่กับตัวเองเราจมเราโทษตัวเองตลอดว่าเราอะ เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวมันแย่ลง
อืม
เพราะว่าตอนนั้นผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ว่าจะทำอะไรผมมีความรู้สึกว่าผมทำทุกอย่างแย่ลงคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนเนี่ยก็โดนเลิก
อืม
คุยกับเพื่อนเนี่ยบางคนก็เลิกคบไปเลยเพราะผมพูดแต่เรื่องแย่ๆคิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งสุดท้ายมันก็วนมาที่ผมโทษตัวเองโทษตัวเองว่าเนี่ยถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ ชีวิตก็คงไม่เป็นแบบนี้จนหลายๆคนน่ะหลีกหนีไปเพราะผมมีแต่พลังงานด้านลบ
อืม อืม
แล้วก็ถามว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผม ได้กลับมาลุกขึ้นสู้ต่อก็คือ ช่วงประมาณต้นปีที่แล้วครับ
ครับ
มันมีข่าวหนึ่งที่สะเทือนใจผมมากที่แบบผมไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอกับตัวเองในชีวิตนี้
อืม
ก็คือ แม่ผมอ่ะมีอาการเหมือนมีอาการป่วยตอนแรกก็นึกว่าเป็นเหมือนไข้ปกติพวกนี้หรือเป็นหวัดปกติแต่พอไปตรวจร่างกายครับเจอมะเร็งระยะที่3
ครับ โอ้
มะเร็งปอดด้วย
โอ้โฮทำให้เรารู้สึกกดดันตัวเองแล้วก็เครียดขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่ชิต้ามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ถ้าย้อนกลับไปก็คงมีความรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นเด็กที่แบบ ทำอะไรไม่ค่อยคิดเลย เรารู้สึกแย่มากที่แบบแทนที่แม่เราที่จะได้เอาเงินหลักหมื่น 50,000 100,000เนี่ย ไปรักษาตัวเนี่ย แบบไม่ต้องกังวลใจ กลับกลายเป็นว่าพอเขามีโรคตรงนี้มาแล้วเขาก็ต้องกังวลอีกว่าจะหมุนเงินทันไหมหรือเอาเงินเนี่ย เอามาจากไหนมารักษาตัวเอง แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่แม่ผมเป็นพยาบาลเนาะก็มีสิทธิ์รักษาตัวของสิทธิ์ราชการอยู่
อืม
ก็ถือว่าผมก็ถือว่าตรงเนี้ยจะมีส่วนที่ ผมต้องใช้คำว่ายังถือว่าโชคดีที่มีตรงนี้มารองรับอยู่แต่ตอนนั้นผมก็คิดเลยว่าถ้าเกิดเขาทำตรงนี้ไม่ได้ล่ะหรือไม่มีเขาจะอยู่ยังไง
อืมหลังจากที่พี่ชิต้ารู้เนี่ยว่าครอบครัวเริ่มอยู่ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดเลยของบททดสอบชีวิตพี่ชิต้ามีวิธีการจัดการหรือหาเงินยังไงล่ะครับ
ซึ่งตอนนั้นเอาตรงๆไหมผมคือมืดแปดด้านมากผมก็เลย ลองหาทุกวิถีทางเลยไม่ว่าจะเป็นรับจ้างออนไลน์หรือว่าเขียนโปรแกรมพวกนี้แล้วก็เล่นดนตรีซึ่งปกติผมก็เล่นอยู่แล้วแต่รอบนี้คือผมจะหางานเพิ่มมาเรื่อยๆ จนแบบได้เงินเก็บมาก็ประมาณ10,000 20,000แต่ก็ตรงๆนะคือยังไม่พอเพราะว่าเงินค่ารักษาเนี่ยหรือว่าค่ายาพวกทำคีโมหรือว่ายาพุ่งเป้าเนี่ยที่ใช้รักษามะเร็ง
อืม
รายเดือนเนี่ยก็ประมาณเป็นหมื่นแล้ว
อืม
ก็เท่ากับว่ารายได้ทั้งหมดที่ผมหามาได้ก็คือหมดเลยแถมบางทีมันเกินด้วยซ้ำ
โอ้โฮ หมายถึงว่าเราหาไม่พอที่จะจ่ายค่ารักษาด้วย
ใช่
โอ้โฮแล้วเรามีวิธีการสู้ต่อ ยังไงล่ะครับ
ก็ตอนนั้นผมก็คิดทบทวนแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการหาเงินแหละผมก็เลยกลับมาคิดได้ว่าช่วงก่อนที่เราจะเจอปัญหาเงี้ยผมเคยศึกษาเรื่องการเทรดอยู่
อืม
แล้วผมก็เลยย้อนกลับไปคิดดูว่าเนี่ยผมว่านี่คือวิธีเดียวแล้วก็เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในตอนนี้ที่เราสามารถเริ่มศึกษากลับมาศึกษาใหม่แล้วก็ ทดสอบแล้วก็เริ่มหาเงินจากตรงนี้ได้แล้ว
อืม
เพราะจริงๆก่อนนั้นเนี่ยผมศึกษาแล้วมีพื้นฐานมาประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าในเรื่องของการทำกำไรพวกเนี้ยครับอาจจะยังไม่เสถียรแต่ในตอนนั้นน่ะผมมีความคิดนี้เลยก็คือ
ครับ
เราต้องทำทุกวิถีทางแล้วแหละเพื่อให้ตรงเนี้ยมันสามารถก้าวข้ามแล้วก็ผ่านพ้นไปได้เพราะถ้าเกิดว่าเรายัง ไม่ลองตรงนี้เนี่ยผมว่าชีวิตผมมันน่าจะแย่ลงต่อไปเรื่อยๆ ผมก็เลยตัดสินใจเริ่มกลับมาเข้าสู่วงการการเทรดแบบจริงจังตั้งแต่วันนั้นครับ
อืม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งความเชื่อทำให้พี่เนี่ยก้าวเข้ามาในเรื่องของการลงทุนใช่ไหม
ใช่
ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวมานะครับทำให้พี่ชิต้าเนี่ยก็สูญเสียความเป็นตัวตนเนาะแต่ว่าก็ยังมีความเชื่อลึกๆอยู่เนี่ยพี่ชิต้าไม่กลัว เรื่องของความเสี่ยงหรือการลงทุนที่มันจะเสียหายเหรอครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มีเสียงรอบข้างเนาะสังคมก็บอกอยู่ว่าเฮ้ยการลงทุนเนี่ยมันน่ากลัวนะมันอาจจะโดนหลอกได้นะเราไม่กลัวเป็นคนนั้นเหรอครับทั้งๆที่เราก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วนะ
ถามว่าผมกลัวไหมผมพูดตรงๆเลยว่าผมกลัวมากๆแต่ด้วยความเชื่อแล้วก็ความตั้งใจที่ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะใช้เงินตรงนี้มารักษาแม่หรือว่าใช้เป็นเสาหลักครอบครัวคนต่อไปเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้คือธุรกิจผมมีปัญหาล้มละลายที่บ้านเนาะแล้วก็แม่ก็เจอโรคภัยแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าผมยังใช้วิธีเดิมๆอยู่ที่ทำแล้วมันดีไหมมันดีครับแต่มันยังไม่พอความต้องการของเราผมก็มองว่าถ้าเราไม่เสี่ยงตรงนี้เลยเนี่ยหรือก้าวข้ามตรงนี้ไปอ่ะผมเชื่อว่าชีวิตผมมันจะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง
อืม
ซึ่งถามว่ามีเสียงรอบข้างไหมน้องกายมีนะมีเยอะด้วยเพราะหลายๆคนอ่ะเขาจะมองว่าการเทรดคือการพนันการเทรดคือ เราเอาเงินอ่ะจากกระเป๋าเราไปเสียเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้กลับมาตอนไหน
อืม
แต่ในจุดตรงนั้นอ่ะ ผมไม่พูดตรงๆเลยคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็มันถอยไม่ได้แล้ว ก็เลยเลือกที่จะลุยตรงนี้ครับแบบเต็มที่เข้าไปเลย
อืม
โดยไม่สนเสียงรอบข้างตอนแรกอาจจะมีฟังบ้างแหละอาจจะมีเป๋ๆแต่สุดท้ายแล้วผมก็มายึดมั่นกับตัวเองว่าเราจะต้องทำตรงนี้ให้มันสำเร็จให้ได้
โก็เรียกได้ว่ามันหมดสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็มองว่ามันมืดแปดด้านแล้วมันหมดหนทางแล้ว จนที่ว่าเราต้องสู้เราต้องก้าวเดินต่อไปแล้วแล้วพอเราเข้ามาในวงการเทรดแล้วเนี่ยในช่วงแรกที่เรามีความกดดันนั้นน่ะมันจะทำให้การเทรดของพี่เนี่ยในช่วงแรกเป็นไงล่ะครับ
ช่วงแรกเอาตรงๆเลยคือ
พอก้าวเข้ามาเทรดแล้วนะ
ก้าวมาเทรดแล้ว
แล้วใช้สภาวะอารมณ์แบบนั้น
ช่วงแรกเลยคือแบบเอาตรงๆไหม ทุกครั้งที่พี่เทรดอ่ะพี่มีคำถามแล้วก็พี่มีความต้องการอยู่อย่างเดียวเลยคือทุกไม้ต้องได้กำไรเพราะเราจะกำไรตรงนี้ไปใช้ในส่วนของการรักษา
ครับ ครับ
พี่ไม่ได้หวังรวยเลยนะตอนนั้นอ่ะคือหลายๆคนอาจจะเข้ามาเพราะอยากได้กำไรหวังรวยแบบ1เดือนมีเงินหลักหมื่นหลักแสน แต่พี่ไม่ใช่พี่เข้ามาเพื่อนำเงินตรงนี้ไปให้รักษาแม่แล้วก็ไป ค้ำธุรกิจที่บ้านซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันตรงกันข้ามกับที่เราคิดผลลัพธ์มันไม่ใช่เข้ามาเรากดดันเราเครียดแล้วทำให้แบบออเดอร์เสียเยอะมาก
ยังไงครับ อืม
ลองทุกเทคนิคเลยออเดอร์มันเสียเยอะมากครับ
เสียมากสุดประมาณเท่าไรล่ะครับ
1,000 เหรียญพอร์ตแตกเลยเข้ามาประมาณ2เดือน
จากเงินที่เราอุตส่าห์หามาเพื่อเชื่อว่ามันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตและครอบครัวเราได้แต่มันกลับสูญเสียเงินทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
ในสภาวะตอนนั้นพี่ชีต้ามีการควบคุมตัวเองหรือเป็นยังไงล่ะครับ
ก็หลังจากนั้นที่เสียไปประมาณ 2,000 เหรียญเนี่ยซึ่งมันเป็นเงินที่ผมสะสมมาแล้วก็เติมเข้าเรื่อยๆนะไม่ได้เติมเข้ารอบเดียว
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทุกอย่างมันสูญเปล่าแล้วก็มีความคิดนี้เลยว่า ตอนนั้นเนี่ยเราคิดถูกแล้วเหรอวะที่เราอะเลือกที่จะทำตรงนี้จริงๆ
ครับ
พี่ว่านะคนรอบข้างอะอาจจะพูดถูกในเรื่องหนึ่ง
ยังไงครับ
การเทรดอะเข้ามาแรกๆยังไงก็เสียแน่นอนแล้วเสียหมดตัวด้วย
อืม
ซึ่งตอนนั้นพี่เชื่อเลยว่ามันทำให้พี่เนี่ย เงินหมดแล้วก็มีความเครียดที่เยอะกว่าเดิมอีก
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการมันต้องบอก พี่อธิบายไม่ถูกเลยอะความรู้สึกตอนนั้นคือมันเป็นความรู้สึกที่ต้องบอกเลยว่ามันดิ่งมากๆแล้วก็คือเราอะไม่สามารถคุยกับใครได้เลยเรื่องนี้เพราะไม่มีใครเข้าใจเรา
ครับ แล้วใครเป็นคนที่เชื่อเราอยู่
คนที่เชื่อเราในตอนนั้นต้องบอกว่าจริงๆแทบจะไม่มีแต่จะมีอยู่คนหนึ่งก็คือเป็นรุ่นน้องผมที่เขาอะรู้จักกับผมมาประมาณ8ปี ตอนนั้นอะเขาก็เทรดเหมือนกัน เทรดมาพร้อมๆผมนี่แหละ
ครับ
เขาพูดประโยคนึงผมจำได้ขึ้นใจจนถึงทุกวันนี้เลย
ประโยคอะไรครับ
เขาบอกผมว่าพี่อะไม่ต้องไปสนใจใครหรอกต่อให้เงินพี่เสียก็เป็นเงินพี่ไม่ใช่เงินเขาหรือถ้าได้ก็เป็นของเราสุดท้ายแล้วถ้าเกิดพี่เนี่ยก้าวข้ามตรงนี้ได้ และมองว่าเงินที่เสียไปเนี่ยยังไงเดี๋ยวกลับมาไม่ต้องรีบเราต้องปรับสภาวะอารมณ์ของเราให้เข้ากับตลาด
อืม
เดี๋ยวมันจะมาเอง
ครับ
ผมจำได้เนี่ยน้องเขาบอกกับผมอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นคือผมก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ เริ่มแบบไม่ฟังเสียงรอบข้างแล้วพยายามทำตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็ตั้งเป้าหมายแบบชัดเจนเลย
อืม
ไม่ได้หวังว่าเราจะได้เงิน 10,000 ภายในครั้งเดียวหรือ 20,000 ภายในครั้งเดียวผมตั้งอย่างนี้เลยว่าในแต่ละวันอ่ะผมจะล็อกเงินไว้สมมุติผมจะล็อกไว้ที่100เหรียญผมก็จะเอาแค่ประมาณ100เหรียญแล้วผมก็ปิด แล้วก็พักการเทรดช่วงนั้นไป
อืมแล้วผมอยากรู้ว่าเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้แบบ100%แหละผมเข้าใจว่า พอพี่ชิต้าเนี่ยมีความรู้สึกนี้ไหมครับพอเราได้กำไรมาเนี่ยมันก็ โลกโซเชียลมันก็มากขึ้นใช่ไหมครับเราก็เห็นกำไรที่เยอะขึ้นแล้วเราก็เห็นคนที่ออกล็อตที่เยอะขึ้นแล้วพี่ชิต้ามีการแบบเกิดออกนอกแผนหรือออกนอกระบบไหมอยากได้มากกว่าเดิมอยากโลภมากขึ้นเคยมีไหมครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของพี่ชิต้าเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจที่แบบ มันอาจจะมีเหตุการณ์นั้นเข้ามาเพราะว่าเรื่องของ บททดสอบชีวิตที่เข้ามาด้วยถ้าเราได้มากกว่าเดิมเนี่ย มันก็จะสามารถคืนได้เร็วขึ้นผมมองว่าอารมณ์ตรงนี้พี่ชิต้าจัดการมันยังไงหรือมีไหมครับ
ถามว่ามีไหมก็มีแน่นอนพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องของอารมณ์ความโลภตรงนี้ครับทุกคนมีอยู่แล้วและทุกคนไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีอารมณ์นี้พี่พูดเลย
อืม
แต่ถ้าถามว่าเราควบคุมได้ไหมพี่มองว่าเราควบคุมได้เรื่องอารมณ์อ่ะพี่จะให้อย่างนี้เลยนะอันนี้คือจากที่พี่ตกผลึกมาจากที่ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมา
ครับ
คือในเรื่องของอารมณ์อ่ะ เราไม่สามารถตัดมันทิ้งออกได้
อืม
น้องกายเคยตัดอารมณ์การโกรธออกได้ไหม
ไม่ครับ
โลภออกได้ไหม
ไม่ครับ
แล้วเศร้า
ก็ไม่ครับ
อ่ะใช่ไหมมันไม่ได้เลยแต่ว่า สิ่งที่พี่ทำคือพี่เลือกที่จะยอมรับมันว่าพี่มีแล้วพี่ก็ควบคุมมันแล้วก็เลือกใช้มันให้เป็น
อืม
เช่นสมมุติว่าพี่พอร์ตแตกหรือพี่เห็นคนที่แบบมีกำไรเทรดเยอะๆ
ครับ
ออกหลอตเยอะมากกำไรรอบหนึ่ง 3-4 หมื่น 3-4 แสน
ครับ
ถ้าพี่ไม่ควบคุมมันความโลภพี่จะออกมาความโกรธพี่จะออกมาพี่จะคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันเทรดได้ตั้ง 3-4 แสนทำไมเราจะทำไม่ได้วะอู้อยากได้วะ
อืม
โอ้อยากได้มากเลย
ครับ
แล้วก็อิจฉาเขาพอลองมาทำตามมันก็เละใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความเสี่ยงที่เราจะรองรับได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราควบคุมได้ครับ แล้วเราควบคุมด้วยคำถามถ้าเราเห็นคนออกหลอดเยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่จะแบบอุ๊ยอยากได้บ้างเลยแต่ ถ้าเราใช้การควบคุม เราจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นครับ
ยังไงครับ
เรามีทุนเป็นเราเป็นมีทุนเท่าไหร่ถึงออกหลอดตรงนั้นได้และเราเป็นใครที่ออกหลอดถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าคำถามอาจจะฟังแปลกๆนิดหนึ่งว่าเราเป็นใครถึงออกหลอดตรงนั้นได้แต่ถ้าลองเจาะลึกดีๆครับ
อืม
พอเราลองพูดว่าเราเป็นใครน้องกายรู้สึกยังไง
เราเป็นใครผมรู้สึกไงใช่ไหมครับ ผมก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดนี้แล้วก็เข้ามาลงทุนครับ
อืม ใช่แล้วทีเนี้ยเราจะเริ่มมีคำถามต่อไปมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยอารมณ์ตรงนั้นมันจะเริ่มลดลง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 
อืม อืม
นั่นแหละคือวิธีที่พี่ใช้ควบคุมอารมณ์ประมาณนั้นเลย
อืมโอ้โฮสุดยอดเลยแล้วพอพี่ได้จัดการกับอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ จัดการกับเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเทรดผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะครับ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเลยนะพี่พูดตรงๆเลยว่ามันดีแล้วก็มันทำให้พี่เนี่ยมีความสุขกับการเทรดแล้วก็สิ่งรอบข้างเพราะว่านอกจากการเทรดจากการได้กำไรแล้วเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเรื่องที่พี่เคยเจอมาเมื่อก่อนโดนหลอกเนี่ย
อืม
เงินทุนหายเป็นแสนเนี่ยที่บ้านธุรกิจล้ม
ครับ
แม่เป็นมะเร็งเนี่ยพี่รู้สึกว่าตอนที่เทรดอะเราไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยแต่เรามีความรู้สึกว่าเราขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่เลือกที่จะยืนในสิ่งที่เราอยากจะทำมันขึ้นมา แล้วเราก็ได้ก้าวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนการสร้างสะพานพี่ได้ปักเสาแล้วก็สร้างถนนปักเสาสร้างถนนไปเรื่อยๆโดยที่รอในจังหวะที่น้ำไม่เชี่ยวหรือฝนไม่ตกแรงหรือลมพัดไม่แรงตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนเรื่องของอารมณ์เลย
อืม
ลมพัดแรงก็เหมือนจิตใจเราแปรปรวน น้ำท่วมแรงก็เหมือนกับความเศร้าที่มันหลากไปเยอะๆมันทำให้พี่เนี่ยได้รู้สึกว่าเราอะเป็นคนหนึ่งนะที่ได้ช่วยเหลือที่บ้านแล้ว
ครับ
แล้วกำไรของเราเนี่ยตอนนั้นพี่จำได้ว่าสิ่งที่ทำให้พี่
อืม
make full ที่สุดอะในเรื่องของการเทรดก็คือพี่สามารถทำ10เหรียญไปที่ 1,000 เหรียญได้
โอ้โฮภายในกี่วันอะครับ
ประมาณ1อาทิตย์
โอ้โฮสุดยอดเลยก็เรียกได้ว่า
ใช่
พอเราถึงจุดนั้นเนี่ยความรู้สึกพี่ชิต้ารู้สึกยังไงบ้างครับพอเราได้ปั้นจาก10เหรียญเนี่ยไปถึง1,000เหรียญทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยเราพอร์ตแตกมาตั้งมากมายพอเราได้ทำตรงนี้ได้เนี่ยความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบโอ้โหเนี่ยบอกเป็นคำพูดไม่ได้เลย มันรู้สึกแบบดีมากเลยคือมันรู้สึกเหมือนเราอะได้ complete อะไรบางอย่างในชีวิตอะได้ปลดล็อกตัวเองขึ้นมาว่าแบบไม่ใช่แค่เราสามารถทำ10เหรียญไป1,000เหรียญได้นะแต่มันบ่งบอกถึงการเติบโตของเราเลยว่าก่อนหน้านี้เราเจออะไรมาบ้าง
อืม
เพราะว่า10เหรียญไป1,000เหรียญผมบอกเลยอาจจะเป็นเหมือนการเทรดซ้ำๆทุกวันทุกวันแต่จริงๆมันยากกว่านั้นเพราะในความจริงแล้วเนี่ยเราจะเล่นกับอารมณ์เยอะมากตลาดมันแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราคุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนที่พี่บอกเนี่ย
อืม
เราปักเสาเข็มไม่ถูก
ครับ
สะพานล้มเริ่มต้นใหม่แล้วถ้าเกิดว่ามันล้มหมดล่ะเราก็เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ครับ
ใช่มันเหมือนเดิม มันก็เลยเป็นความรู้สึกดีหลายๆอย่างมากเลยเพราะว่าเงินตรงนั้นพี่บอกเลยว่าพี่เอาไปช่วยแม่ซื้อยาคือแบบอยู่ได้เป็นครึ่งปีอ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าโอ้โห ขอบคุณตัวเองจริงๆที่แบบได้มีการพัฒนาแล้วก็ยอมอดทนอะ
อืม
ฟังเสียงรอบข้างมาเยอะจนแบบเราสามารถเริ่มทำให้ตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่บ้านแล้วก็ในเรื่องของตัวเองที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้ชีวิตเนี่ย ของพี่ต้องทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าชีวิตมันดีขึ้นเยอะมากแต่ก็ยังมองว่ามันดีได้ขึ้นมากกว่านี้แล้วก็ตอนนี้หนี้กำลังจะหมดแล้วด้วย
โอ้โฮสุดยอดเลย
อืม
ผมขออยากรู้อีกนิดหนึ่งว่าพอพี่ชิต้าได้1,000เหรียญ จากพันจาก10เหรียญไปถึง1,000เหรียญเนี่ยผมอยากรู้ว่าพี่ชิต้าบอกใครเป็นคนแรกแบบว่าฉันทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ผ่านเรื่องราวมากมายนี่ฉันถึงจุดนี้แล้วนะ
อืมคนแรกที่ผมบอกเลยคือแม่ผมเพราะว่าตอนผมทำเนี่ยตอนนั้นผมจำได้ว่าผมนอนเฝ้าแม่อยู่ที่ห้องพัก นะเพราะว่าแม่กับผมอะอยู่คนละบ้านกัน
ครับ
ผมนอนอยู่กับแม่แล้วผมก็ทำได้ผมตื่นมาตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเข้า GJ ไปแล้วผมออกเหมือนออกหลอดผิดไปออกแบบหลอดใหญ่อะแล้วมันได้พอดีผมก็เลยแบบดีใจมากก็ผมก็บอกแม่เลยว่า
อืม
เนี่ยแม่เอาตังค์เดี๋ยวเอาตังค์ซื้อยาเลยนะเนี่ยหามาให้แล้วตอนแรกแม่ผมไม่เชื่อผมก็เปิดตัวของพอร์ตแล้วก็ตัวบัญชีให้ดู
อืม ครับ
จนแม่ก็แบบเฮ้ยตกใจอะเขาตกใจเพราะว่าเขาไม่เคยแบบทำอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่เจออะไรแบบนี้แล้วเขาก็ตอนนั้นน่ะผมจำได้คำพูดของเขาว่าเขาอะพูดประมาณภูมิใจเราอะคือแบบภูมิใจในตัวลูกมากว่าแบบ
คำพูดแรกของเขา
อืม
คืออะไรล่ะครับ หลังจากที่เขารู้เรื่องราวของพี่แล้ว
ผมจำได้เลยตอนนั้นคือเขาบอกผมว่าแม่ขอบคุณมากเลยที่อยู่เคียงข้างตลอดแล้วก็พยายามจนมาถึงวันนี้ได้
จากที่พี่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นคือมีความรู้สึกเลยว่าเราปลดล็อกในเรื่องของความสัมพันธ์ครอบครัวที่ในที่สุดเนี่ยเราก็ทำให้เขาเห็นหรือเราพิสูจน์ให้เขาเห็นได้แล้วว่าเราอะต้องการที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆและเราก็เป็นคนหนึ่งที่จริงใจและอยากจะช่วยให้ชีวิตมันพัฒนาขึ้นจริงๆไม่ใช่เป็นคนแค่อยู่หน้าคอม หรือแค่โทษตัวเองไปวันๆว่าเคยทำอย่างนู้นอย่างนี้มา ทำเรื่องที่แบบทำให้ธุรกิจล้มมา
อืม
แต่เราเป็นคนหนึ่งที่พูดได้เต็มปากเลยว่าหลังจากเนี้ยเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะมีอะไรเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง ผมก็พร้อมเคียงข้างอยู่ที่ครอบครัวนี้เสมอ
ครับ
นั่นแหละคือความรู้สึกผมเลย
ผมอยากรู้ว่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่พี่ได้คำขอบคุณของแม่แล้วพี่ก็ดีใจมาถึงจุดนี้แล้วผมอยากรู้ว่าช่วงชีวิตตอนนี้กับช่วงชีวิตที่ผ่านมามันต่างกันเยอะไหมครับแล้วประมาณไหนครับ
เทียบเมื่อก่อนกับปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่างกันเยอะมากกายเพราะว่าตอนอดีตอ่ะผมรู้เลยว่าผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบ ไม่เคยโทษตัวเองเลยเกิดปัญหาอะไรโทษสิ่งรอบข้างโทษ call center ว่ามาหลอกทำไม โทษแม่ว่าเฮ้ยไม่เคยเข้าใจเราเลย
อืม
หรือว่าโทษอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้แต่พอมาในทุกวันนี้ครับผมมีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณสิ่งทุกสิ่งที่เข้ามาให้ผมมีบทเรียน ทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นขอบคุณแม่ที่ไม่เข้าใจเราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้ แล้วก็ขอบคุณ สิ่งแวดล้อมรอบข้างเลยที่ผลักดันเนี่ยทำให้เรามาเป็นเราในวันนี้ได้ และสุดท้ายเลยคือขอบคุณตัวเองมากๆครับที่เลือกที่จะเชื่อมั่นแล้วก็ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการจริงๆจนทำให้มีผลลัพธ์ในวันนี้และในวันข้างหน้าผมก็จะขอบคุณตัวเองอีกว่าขอบคุณที่ตัวเองในอดีตเนี่ยได้มีการสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้อนาคตตรงนี้มันเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ดี
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับพี่ชิต้าถ้าวันนี้เนี่ย พี่ชิต้าย้อนกลับไปในอดีตอยากจะเตือนตัวเองอยากจะบอกตัวเองยังไงบ้างครับว่าถ้าเลือกได้เนี่ยเราจะเดินเส้นทางนี้ไหมครับ
ถ้าผมย้อนไปอดีตได้ผมจะบอกตัวเองอย่างนี้ ผมจะไม่บอกว่าควรทำอย่างนี้หรือควรทำอย่างนี้แต่ผมจะบอกตัวเองว่าเฮ้ย กีตาร์ตอนเนี้ยอยากจะทำอะไรอยู่ทำไปเลยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกหรือไม่ต้องรอให้คนอื่นมานำทางเลือกเส้นทางตัวเองไปเลยจะดีหรือไม่ดีก็ให้ว่ากันไม่ดีเราไม่ชอบก็ถอยออกมาถ้าเราชอบแล้วมันดีเราก็เดินต่อไป
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราเลือกเองเราคือคนที่สร้างผลลัพธ์ตรงนั้นขึ้นมาไม่ว่าจะมีใครมาบอกสุดท้ายแล้วสิ่งที่ขับเคลื่อนตัวเราอ่ะก็คือตัวเราเองแล้วก็ความปรารถนาและความตั้งใจของตัวเราเองครับที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลย ต่อให้ผมในอนาคตเนี่ยมาโน้มน้าวแบบโหดๆเลย
อืม
ผมก็จะเชื่อว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ยการที่ผมเลือกเองอ่ะมันจะดีกว่าแน่นอนกว่าคนที่คนอื่นอ่ะมาเลือกตัวเรา
อืม
ประมาณนั้น
โอ้สุดยอดเลยครับก็ หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวของพี่มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าชื่นชมพี่แล้วก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ได้ทำตามเป้าหมายที่พี่เลือกไว้ แล้วผมเชื่อว่าในทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็หล่อหลอมทำให้พี่กลายเป็นพี่ในวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่พี่เนี่ยได้ผ่านมาได้แล้วผมอยากรู้ว่า ถ้าสมมุติว่าครอบครัวพี่ชิต้าเนี่ยยืนอยู่หน้ากล้องตรงนี้เนี่ย พี่ชิต้าอยากจะบอกอะไรเขาจากใจแบบที่ไม่ได้เคยบอกเลยสักครั้งหนึ่งทั้งเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด เดี๋ยวพี่ชิต้าลองหันหาหน้ากล้องแล้วก็ลองพูดได้เลยครับ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆสิ่งที่ทำให้ผมมาตั้งแต่ผมเกิดในโลกใบนี้จนถึงในปัจจุบันที่บางทีผมอาจจะทำตัวไม่ดีบ้างอาจจะทำตัวถูกใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วแม่ก็คือแม่พ่อก็คือพ่อพี่ก็คือพี่บางทีอาจจะมีความขัดแย้งกันแต่สุดท้ายก็เป็นครอบครัวเดียวกันก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่เลือกยืนหยัดแล้วก็ไม่ทิ้งผมไปในวันที่เราทะเลาะกันหนักในช่วงที่ธุรกิจมันล้มหรือผมโดนคอลเซ็นเตอร์หลอก มันพูดยากมากเลยแต่นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยพูดมาก่อนเลยครับ ผมรักทุกท่านมากจากใจเลย
อื้อฮือสุดยอดมากครับพี่ต้าผมเห็นพี่ต้าแบบ เหมือนปลดล็อกบางอย่างในชีวิตเหมือนแบบเราไม่เคยทำในสิ่งที่แบบนี้มาก่อนเนาะ ผมเชื่อว่าใน อนาคตเนี่ยที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ในเป้าหมายที่พี่ตั้งไว้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่ชีต้าสามารถทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงแล้วสามารถยกระดับครอบครัวตามที่พี่ต้าต้องการได้อย่างแน่นอนและผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากมอบให้พี่ต้านะครับผมอยากให้พี่ต้าเนี่ยฝากอะไรถึงสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเทรดหรือกำลังเป็นหนึ่งคนที่สู้ชีวิตเหมือนกับพี่อยากเตือนอะไรเขาล่ะครับ
ก็ถ้าพี่อยากจะฝากพี่ก็จะฝากในเรื่องของว่าเวลาเราเข้ามาเทรดครับลองตัดสินใจแล้วก็ลองตั้งเป้าหมายและถามตัวเองให้ดีๆว่าคำถามแรกที่สำคัญที่สุดทำไมเราถึงเข้ามาเทรด
อืม
เพราะถ้าตรงนี้เรายังไม่รู้ครับ คำถามต่อไปที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะไม่มีความชัดเจนเลย
ครับ
และเราจะเป็นคนหนึ่งที่ต่อให้เราเทรดเก่งศึกษามาหลายปีแค่ไหนไม่มีทางเลยที่จะได้กำไรแบบเสถียรหรือไม่มีทางเลยที่เราจะเทรดแล้วมีความสุข
อืม
เพราะเรายังไม่รู้จักเลยว่า ตัวเองอ่ะต้องการอะไรจริงๆอ่ะจริงๆแล้วนะครับต้องการอะไรกันแน่ในการเข้ามาเทรด
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าทุกคนไม่ได้อยากจะได้กำไรแต่ทุกคนอยากจะได้กำไรเอาไปทำอะไรนั่นแหละคำถามนั่นแหละคือคำถามที่สำคัญ
อืม สุดยอดมากก็ขอบคุณครับที่ พี่ต้าได้เป็นเกียรติมากมาออกรายการผมในวันนี้เดี๋ยวพี่ต้าเนี่ยฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับก็ช่องทางการติดตามของผมนะครับก็จะเป็นช่อง YouTube เนี่ยชื่อว่า Cheetah Super Trader ครับผมฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจประสบการณ์มุมมองชีวิตใหม่ๆอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยเลยตรงนี้และถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องของการเทรดนะครับสามารถทัก LINE Official ได้เลยนะครับก็กดที่ใต้ description ตรงนี้ก็ปรึกษาได้ฟรีเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะ support ผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าใครได้รับมุมมองใหม่ๆแล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าใครไม่อยากพลาด episode ดีๆแบบนี้หรือพอดแคสต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับแล้วดูกันว่าผมเนี่ยจะไปสัมภาษณ์ใครต่อแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย